สวัสดีครับผม จ่าพจน์นะครับ วันนี้เอารังที่สองครับพี่ขาวขึ้นเหมือนเดิมครับผม รอดูผลงานนะครับ วันนี้ รังก็พอได้อยู่ครับ หลังจากเอาผึ้งที่โรงเรียนมานะครับ ก็มาเอารังในป่าต่อนะครับ เช้าช่วยเหลือสังคมไปหนึ่งรังครับ ตอนนี้เอารังที่สองนะครับ ทุลักทุเลหน่อยครับหนามเยอะต้นนี้ รังก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ แต่ว่าก็ พอมีตัวอ่อนอยู่ครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ขาวกำลังปาดนะครับ ขึ้นไปใกล้ถึงแล้วครับ เพราะว่าหนามมันเยอะครับรังนี้ ไปรับชมตอนต่อไปนะครับ